เอาละครับวันนี้ผมมารับหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่เรียกว่าตรวจคนเข้าเมืองนะฮะตรงชายแดน รับงานวันแรกไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า เมื่อกี้เพื่อนบอกว่างานที่นี่ค่อนข้างไม่ยากแต่ว่า ทำตามใจหัวหน้าหน่อยละกันขอบใจมากนะเพื่อนที่มาส่ง เอาละไปเข้างานตรงไหน โอเคฮะนี่คือที่ทำงานของผมนะครับ
My was czekali.
โอ้โหถึงขั้นต้องพูดโทรโข่งเลยเหรอหัวหน้า
Konna jak kontrolgondra ać karikacka.
ยินดีต้อนรับสู่ชายแดนนะฮะอาคาลิสตัน
Miano komisar Andrejew.
เราต้องตรวจสอบเอกสารของผู้ที่ข้ามชายแดนนะฮะ ตรวจสอบความถูกต้องของหมายเลขทะเบียนชื่อบัตรประชาชนรูปถ่าย แล้วก็ธงของแต่ละประเทศนะฮะ ให้ตรงกัน มีสัญลักษณ์ด้วยนะต้องดูให้ตรงด้วยโอ้โหมันเยอะมากเลย มีหลายประเทศ แล้วก็รถชนิดต่างๆนะฮะ ความกว้างความยาวความสูงของล้อน้ำหนักรถ โอ้เราต้องรู้หมดเลยเอาละ ลูกค้าเอ้ยไม่ใช่รถคันแรกที่จะผ่านด่าน จอดรออยู่ 2-3 คันตรงนู้น หยุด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  หยุดเลยหยุดเลย รถ
Ezio et Szajadu ać Akaristańska, szajadiciele walidne dokumenty. Propsicie heno ukazatnaja всем карту.
คือหัวหน้าไม่ต้องพูดประกาศผ่านไมค์ขนาดนี้ก็ได้มั้ง บัตรประชาชนชื่อ ตรงกันไหมชื่อตรงกัน โอเคมีอะไรเนี่ยถ้าเราเหนื่อยนะฮะเราจะมองเห็นแค่การเปรียบเทียบด้วยภาพเท่านั้นระดับการรับรู้หมดคือง่วงนอนนั่นเองตรงกันไม่ตรงกันจับคู่ไม่ถูกต้อง หนังสือเดินทาง GF59 ตรงครับ ใช้ได้ถึงวันที่4 พฤษภาคม เฮ้ วันหมดอายุ ไม่ตรงกันนี่ อ๋ออันนี้คือระดับการมองเห็นของเรา ยังเต็มอยู่ ชื่อถูก ทำยังไงให้ติ๊กถูก
Jego szajad?
ตัดสินใจได้แล้วนะว่าจะให้เขาผ่านหรือไม่ กดตรงไหนอะ นาย ไม่ให้เข้าคือยังไง ผิดแค่ที่หนึ่งก็คือไม่น่าจะได้เข้าแล้วนะฮะวันหมดอายุไม่ตรงกัน มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนไม่อนุมัติ
Vacio Dainara.
โอ้ไม่ <laughs> รถมิสเตอร์บีนหรือเปล่าเนี่ย นายคือมิสเตอร์บีนหรือเปล่า
Шаядитель нета пакарский ородник.
อ๋อตัว A ตัว E กับตัว A นะฮะหมายเลขหนังสือเดินทางก็ไม่ตรงกันเอาแล้วคนนี้ เข้ามาทำอะไรใช้ได้ถึงวันที่โอ้โหไม่มีอะไรตรงกันเลยฮะ เหตุผลในการเข้ามาเยี่ยมชมมาเที่ยวเฉยๆ เอาละทีนี้รายงานการตรวจสอบ วันหมดอายุคือเราต้องกดทั้งหมดเลยใช่ไหม จับคู่ไม่ถูกต้องอ่ะ หนังสือเดินทาง ไม่ตรงกัน เออวันหมดอายุคืออันไหนอะ ใช้ได้ถึงวันที่ จับไม่ใช่อันนี้เหรอ หรือว่ามีอีกหน้าหนึ่ง วันหมดอายุคืออันนี้ก็ถูกแล้ว ส่วนอันนี้ก็คืออันนี้ก็ถูกแล้วนี่ไง เนี่ยอันเนี้ย หรือว่าอาจจะมีอ๋ออันนี้ด้วย รูปถ่ายอ๋อต้องดูที่หน้า <laughs> ใช่ผมลืมเลย เดี๋ยวนะ ตรงอยู่ตรงอยู่ ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ แต่ทำไมชื่อไม่เหมือนฮะ แล้วก็เลขหนังสือเดินทางไม่ตรงด้วย ไม่ให้เข้าแน่นอน
Wać oddaj nara.
วันอะไรกันเนี่ยวันอะไรไปทำเอกสารให้ถูกต้องเข้าใจไหมทีหลังอะ ไม่ต้องมาบ่นเลย ไม่ต้องมาบ่นเลยไปทำเอกสารให้ถูกต้องก่อนเข้าใจไหมโอ้ เยี่ยมยอดอ่ะได้100โอเคคันต่อไปมาเอาละรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเบื้องต้น ยื่นมาให้ตรงสิ เอาละหน้า ใช่ถูกต้อง ชื่อ ถูก หมายเลขหนังสือเดินทาง 87RQ3147 ถูก ใช้ได้ถึงวันที่วันหมดอายุดูตรงนี้ ทุกอย่างถูกหมดโอเค อ่ะไปได้ นายเป็นคนแรกเลยนะที่ได้เข้ารู้ไหม ไปอนุมัติ
Tuksaja, aciobaczysta.
ฮะขอบคุณครับ อ่ะเดินทางดีๆล่ะ เฮ้ยปิดเองนี่ด้วย สุดยอดเลยโหมืดแล้วเหรอแป๊บเดียว อ้าว ผมติ๊กผิดหมดเลยแสดงว่าถ้าเกิดติ๊กผิดเนี่ยคืออันนั้นผิดใช่ไหม ถ้าเกิดไม่มีติ๊กก็คือถูกต้อง มันกลับกันอ่ะผมนึกว่าติ๊กนี่ก็คือแบบอันนั้นตรวจแล้ว มาอีกคันหนึ่งมา วันแรกฮะวันแรกหัวหน้าจะไล่ไหมเนี่ย เขาหายไปไหน หน้าเหมือนกันอยู่แต่ว่าเขาหาย ในรูปเขาหายอันนี้มีเขา หน้าเหมือนหน้าเหมือน โอเคชื่อ ตัว A กับตัว E ไม่เหมือนกันเอาอีกแล้ว มีพิรุธอีกแล้ว ชื่อไม่เหมือน อ๋อถ้าเกิดผมคลิกอย่างนี้เนี่ยเป็นการ ใช้ความสามารถพิเศษ ว่าถูกต้องหรือเปล่าใช่ไหม คือใช้บ่อยไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวหมด เข้าใจละ วันหมดอายุ วันที่12พฤษภาคม หมายเลขหนังสือเดินทาง ZA 48 1H9P ถูกผิดอย่างเดียวคือชื่อนะฮะ หน้าก็น่าจะถูกผมต้องตรวจรถด้วยหรือเปล่า เขายังไม่สอนให้ตรวจรถเลย ชื่อผิดก็ไม่อนุมัติไปแก้ชื่อมาก่อน
Baraż to oszybka!
คุณกำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่อะไรมาขู่เจ้าหน้าที่เหรอ ฮะ ถูกไหม ถูก ได้60โอเค
Obarmačkomo. A wiepier paszlo na waszego kwatiru, a ciosdycha.
โอ้โหอพาร์ตเมนต์ <laughs> หัวหน้า นี่เรียกว่าอพาร์ตเมนต์เหรอ <laughs> อพาร์ตเมนต์ผม หรูหรามาก ขายังเหยียดไม่สุดเลยเนี่ย นอนยังไงอะ เมื่อยขาแย่ นอน โอ้อพาร์ตเมนต์สุดหรู ต้องอยู่อีกกี่เดือนเนี่ยที่นี่ เอาละฮะวันแรกวันแรก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียนรู้กันไป
Akaristanska.
โอ้โหมีรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับการ
Otlikso acznita.
ลักลอบขนสินค้าด้วยนะฮะเราต้องตรวจดูว่า
Azli armacznito sajadiciela ać kontrolu.
มีรายละเอียดอะไรที่ตรงกันไหม ฮะเขาผู้ต้องสงสัยเลยเนี่ย
Mnika. A ona jego wychodzi az maszynu. Eto posukati kontrabandu.
ให้เขาลงจากรถเพื่อค้นหาที่ห้องโดยสาร เอาละนายเข้ามาตรงนี้ ไม่รู้แล้วใช่ไหมว่านายโดนต้องสงสัยออกไปจากรถก่อน
Отликсо, атма выходит.
ออกมาเลยออกมาเลย
Kontrabandiciele paznoczno i...
จะมีสัญลักษณ์เป็นงูเป็นที่ซ่อนไฟฉายอยู่ไหนอยู่นี่ ไฟฉาย UV ที่ซ่อนจะเป็นรูปงู
A wiepier wy posukati znaków kontrabandu, ać heno sidzienia.
อ๋อต้องแสง UV ก็ว่าอยู่ นี่ โอเคโอเค ต้องตรวจทุกที่ ไปเอาของอะไรมาฮะ ฮะโอ้
Пропшать вадло амане мену ачмиру.
<laughs> ไม่รู้ นี่
Пропшать вадло амане мену ачмиру.
ขนยาเสพติดใช่ไหมเนี่ยฮะ
Zdrawlaczna. Wy fundro ać wiepier kontrabandu.
เก็บ
A da wy madre opasnej strat.
ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังมีอีกตรวจสอบอีก ใช้สายตาตรวจดูก็ได้อ๋อนี่ไง
Otlikso.
ห้องขังนะฮะ อาชญากรที่กำลังรอการส่งตัวไปยังค่ายแรงงานจะถูกควบคุมตัวไว้ที่นี่อัปเกรดคุกเพื่อเพิ่มจำนวนสถานที่สูงสุด <laughs> ต้องอัปเกรดด้วยเหรอ อ้าว เปลี่ยนชุดตั้งแต่เมื่อไหร่
Wasz magazyn.
ไปเลยนะ
Ać wy możesz
อยู่ในนี้ไม่ต้องออกไปไหน
kontrabandu, instrumentów,
ขังได้3คนฮะ
ać otrawku pradomian.
โอ้โหแล้วแบบอยู่กันอย่างแออัดมาก
Wasz ekspadrycie.
ขังได้3คนมีกี่ห้อง อันนี้ห้องเก็บของ มีความคล้าย วางแผนอะไรไว้หรือเปล่านายฮะ จะช่วยน้องหนีหรือเปล่าเนี่ย มาเฝ้าที่นี่ หน้านายเหมือนกันมาก อ่ะปิดละ อย่าไม่แต่จะคิดเข้าใจไหม
Ili tankow na maszynu.
สามารถทุบส่วนที่แข็งด้วยค้อนขวาน โหต้องทุบรถด้วยเหรอ แล้วถ้าเกิดตรวจแล้วไม่มีล่ะทำไงหัวหน้า ใครจ่ายเงินเดี๋ยวนะต้องไปหยิบก่อน ใช้ขวานใช้ชะแลงได้ฮะ
A wiepier wy madre pawrotnej ać rabotca.
โอเคครับหัวหน้า <laughs> รถเขาพังใครซ่อมให้เนี่ย ตาก็ไม่เหมือน เคราก็คนละสี ทำเป็นเนียนแต่งใส่หมวกเหมือนกัน ไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือน ไม่เหมือน น่าสงสัยมาก ชื่อก็ไม่เหมือน หมายเลขหนังสือเดินทางก็ไม่เหมือน แค่2ข้อก็ไม่ได้เข้าแล้ว วันหมดอายุ วันนี้วันที่17นะฮะ หมดอายุ วันหมดอายุเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมตรวจอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นหนังสือเดินทางปลอมเนี่ย วันหมดอายุก็ปลอมมาอยู่แล้ว ตรวจรถก่อน หัวหน้าเพิ่งให้อาวุธใหม่มา เอ้ย เครื่องมือใหม่มา เราใช้ในการแงะรถได้ น่าสงสัยมาก ชื่อไม่ตรง หนังสือเดินทางไม่ตรง เดี๋ยวนะอ่ะฮะ มีอะไรซ่อนอยู่ในนี้ไหมไปฉายส่องสิ เป็นรูปงู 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 อ้าว <laughs> อันนี้ ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง ไม่น่าจะมีของผิดกฎหมายนะฮะ แต่ว่าเอกสารไม่ตรงโอเค โอเค โอเค ไปได้ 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 เอกสารไม่ตรงเฉยๆกลับไปที่รถ รีบเดินสิ ตรวจสอบเรียบร้อยแต่ว่าเอกสารไม่ถูกต้องนะฮะ ไม่อนุมัติ
Onaja nie ta pot.
วันอะไรกันเนี่ย โอ้ปิดประตู ปิดประตูยังไงฮะ
Leno czas.
อันนี้คือเริ่มใหม่เลยเนี่ย
Krasnej
โอ้โห
Luskomnie nasze wywiadu i
เริ่มใหม่เลย
Eto stawica wam strasznej
เอาไม่รู้อ่ะเข้ามาเลยเข้ามาเลย เปลี่ยนคนแฮะ หัวหน้าผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ ตรวจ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  ที่เดิมหรือเปล่า ที่เดิมฮะ ที่เดิมตรงนี้ โอเค ตรวจสอบชื่อ เอาอีกแล้ว หน้า ก็คล้ายอยู่นะ แต่ทำไมในรูป เขาไม่เหมือนกันอะในรูปดูแก่กว่า แต่ก็คล้ายอยู่ ชื่อเหมือนกัน เอาไม่เหมือนครับ ชื่อผิด เอาอีกแล้วทำไมพิมพ์ชื่อผิดตลอดเลยฮะ ชื่อผิดแล้วก็วันหมดอายุ โอ้ยหมดอายุมาปีหนึ่งแล้ว เกือบปีแล้ว หมายเลขหนังสือเดินทาง201 T EYV6 โอเคถูก แล้วก็รูปถ่าย รูปถ่ายน่าจะเหมือนมั้ง น่าจะใช่ ทีนี้ลงมาก่อน
Отликсо.
ลงมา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  ไม่ต้องบ่น ไม่ต้องบ่น ที่ล้อไม่มี อ่ะ โอเค แต่นายไม่ผ่านนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมอยากรู้ ถ้าเกิด
Ropšać vadlo aman meno atmiru.
จะขับยังไง โอ้ยยังขับได้อยู่
Leinara.
ลงมาก่อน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  ขอตรวจก่อน ตรวจก่อนตรวจก่อน ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะคันนี้ น่าจะผ่านไปได้ เอกสารมา
Arosko propša amana. Atmatur.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิดผิดผิดกดผิด
Padlo Haman.
ตรงอยู่ตรงอยู่ ชื่อตรง หมายเลขหนังสือเดินทางตรง วันหมดอายุเกือบแล้วนะ ใกล้จะหมดอายุแล้ว เดี๋ยวที่เหลือก็โอเคนะ ผ่านได้ ไปคืนไป อนุมัติ ทุกอย่างถูกต้อง
Choroszego dajna!
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย มีของฝากให้
Hajde propadaju!
ของฝากของฝาก
Padlo Haman.
เดินทางปลอดภัยนะ มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังหรือเปล่า ข้างหลังนี่ไงโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอฮะ
Propša aman, bagrištaj.
ดูถูกเจ้าหน้าที่เกินไปแล้ว
A šireliska menu svobodna.
ไม่ต้องพูดเลยนะอยู่นิ่งๆ <laughs> ต้องเริ่มใหม่หมดเลยไหมเนี่ย เริ่มใหม่หมดเลย
Komissaria siu et prevudni.